ายดีกล้องแน่
อ่าสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนในอ่าช่อง YouTube อ่าเบาตุกซิ
ตุชิด
สบายดีเด้อทุกคน
<laughs> อ่าโอ้พ่อน้องไอเดียนี่ก็ล่อได้ทุกคนเลย โอ้ฮู้แล้วว่าน้องไอเดียได้ไผนี่เนาะ อืม โอ้สบายดีเนาะอ่าแต่ละคนแน่
สบายดีเด้ออ่าขอบใจเด้อทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีทางที่มาซอยอ่าลูกสาว ลูตนลูกสาว อ่าอ่าข้อย
กราบสบายดีสบายดี อ่าพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดียามค่ำๆแรงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันแล้วก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์หลายพี่น้องเนาะแล้วก็เซอร์ไพรส์แห้งอหลี เนาะเรื่องที่ว่าเซอร์ไพรส์เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้องไอเดียพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเกี่ยวกับพ่อเพิ่น เนาะ กา ก็จะว่าข่าวดีแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นได้โทรมาหาตุชิตพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็ได้ส่งคลิปที่ว่า ที่ว่าตุชิตพาลูกเพิ่น ไปลิ่นสวนสัตว์เพิ่นก็ได้ส่งมาที่ว่าตอนมื้อที่ว่าพาพ่อเฒ่าไปห้องหมอเนาะทุกคน อ่าเบิ่งเพิ่นก็คือสิคิดฮอดลูกเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะแล้วก็มื้อเช้านี่ก็น้องไอเดียก็ว่าว่าพ่อเพิ่นโทรมา อ่าเบิ่งก็ก็ดีใจพี่น้องแล้วก็ตุชิตก็ดีใจข่าวดีที่ว่าเมื่อกี้เพิ่นโทรมาพี่น้องเนาะ เพิ่นโทรมาโทรมา หาตุชิต มาถามเรื่องลูกสาวน้ำแน่แหละเพราะว่าตุชิตก็ไปหา อ่าน้องไอเดียทูมือเนาะพี่น้องเนาะ อ่า แล้วก็ อ่าก็พอดีถามเพิ่นว่าเพิ่นอ่าออกกล้องได้อยู่บ่ว่าบางเทื่ออ่า เอฟ ซี หลายๆคนก็อยากอยากฮู้อยากเห็นเนาะอยากฟังคำตอบว่าที่จากกับน้องไอเดียไปนั้น บ่ได้ฮักน้องไอเดียบ่หรือว่าไงหรือว่ามันจำเป็นบ่เนาะเฮาก็ต้องให้ ฟังจากปากพ่อเพิ่นบางเทื่อมันก็จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ หลักๆก็ว่าง่ายก็อยากให้น้องไอเดียนี่อบอุ่นแล้วก็มีพ่ออะไรพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องไอเดียจัง เพราะว่าจังเติมเต็มน้องไอเดียจังว่าง่ายจัง มีพ่อคือหมู่คือคู่แล้วก็น้องไอเดียก็จัง มีความสุขเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวตุชิตสิโทรกลับที่นี่มันโทรมาแล้วก็เลยคุยกับเพิ่นแล้วว่าเพิ่นว่าโอเคอ่าอัดคลิปได้ก็เลยวางแล้วก็สิเปิดกล้องแล้วก็สิโทรให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะฟังเสียงนำกันพี่น้อง โอ้รออยู่บ่พี่น้องเอ้ย <laughs> หากอยากมืดแน่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าอยากมืดแน่แต่ชิดก็ได้ อ้าวสบายดี
สบายดี
อ่า <laughs> เออบ่งามเนาะไหวอ่ามือเดียวบ่งามได้ โอ้สบายดีพ่อน้องไอเดียบ่อันนี้
แม่นแม่นแล้ว
โอ้เนาะสบายดี เอฟ ซี เนี่ยเด้อสบายดีกล้องแน่
อ่าสบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนในอ่าช่อง YouTube อ่าเบาตุกซิ
ตู้ซิด
สบายดีเด้อทุกคน
<laughs> อ่าโอ้พ่อน้องไอเดียนี่ก็รอได้ทุกคนเลย โอ้ฮู้แล้วว่าน้องไอเดียได้ไผนี่เนาะ อืม โอ้สบายดีเนาะอ่ายินดีที่ได้รู้จักเด้อเป็นเกียรติหลายที่ได้ลมนำ
โดยเช่นกันเช่นกัน
อืมอ่ะก่อนอื่นเบิดก็ถามชื่อก่อนหน่อยเนาะชื่อหยังเนาะ
ชื่อแสงไซ
โอ้ชื่อแสงชัย
แม่น
อืม ชื่อแสงชัยเนาะพี่น้องเอ๋ยเนาะทางอาพอน้องไอเดียนี่ก็ ชื่อแสงชัยทุกคนเอ๋ยเนาะ กะ แนวนี้เนาะมื้อเว้นนี่ก็ได้มื้อเช้านี่ไปหาน้องไอเดียเนาะ เพิ่นก็ว่าเอ้อมื้อคืนนี่อ่าอีพ่อโทรมาหาเพิ่นว่า
โดย
อ่าเพิ่นก็ได้
แม่นโทรโทรข่อยโทรไปหลิ้นมื้อแลงวาน
อืมตามภาษาเด็กน้อยเนาะเพิ่นว่าอีพ่อโทรมาหาโทรรถข่อยก็ถามแล้วข่อยก็ตื่นเต้นเนาะ อ่าเพราะว่าก็อยากให้อ่าน้องก็
โดย
ได้มีความสุขเพราะว่าน้องก็คือว่าง่ายๆก็ ทุกคนก็ต้องการพ่อแต่เจ้าก็อาจสิมีเหตุผลเดี๋ยวเฮาจังร่วมกันเรื่องเหตุผลเนาะว่าเป็นหยังจังบ่ได้อยู่กับลูก
โดย
เพิ่นก็ได้ว่าเพิ่นก็โทรเพิ่นก็ล้มกับข่อยว่า อีพ่อโทรมาบัดข่อยถามบัดเพิ่นก็อายคืนเนี่ยนะน้องไอเดียก็ได้เออไปบ่ได้ล้มอย่างลายเลยเฮาเฮาเจ็บท้องเพิ่นว่าเฮาเจ็บท้องรถเฮารถบอกให้ระวังเพิ่นว่านะ
โดย
อ่าก็เลยแนวนี้พี่น้องเนาะตุชิดก็เลยอ่าข่อยก็เลยอ่าว่าง่ายๆกะ ก็ต้องอยากฮู้เนาะว่า อยากฮู้เหตุผลอยู่แล้วเนาะก่อนเฮาสิช่วยเหลือไผเนาะคือน้องไอเดียกะ ก็เลยได้ไปได้บอกเก้าบอกเก้าก็ได้ลมน้ำบอกเก้าเลยเลยเว้าสุพังบอกเก้าว่า อ่าคือความจริงแล้วนี่ อันพอพอน้องไอเดียนี่นะทุกคน เนาะก็คือไอ้อ่าทางอ่าไอ้สอนชัยได้เนาะชื่อก็ได้ เพิ่นก็บ่ได้อยาก
แสงไซจ้ะ
แสงชัยเนาะเพิ่นก็บ่ได้อยากจากอ่าน้องไอเดียไปทางอันเบาเก้าเว้าเนาะ
โดย
อ่า อ่ะเดี๋ยวถามก่อนบัดนี้เดี๋ยวถามมันทาง
ก็
ทางอ่าไอ้แสนชัยเนาะ
โดย
อัน คิดฮอดอยู่บ่ลูก
โอ้เรื่องคิดฮอดก็คิดฮอดนะลูกเจ้าของเนาะ
เนาะอ่า
คิดฮอดนั่นแหละ โดย
เพราะว่าบ่ได้อยากจากลูกไปบ่
บ่ได้อยากจากดอกก็มันจำเป็นเนาะเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
อื
อีกอย่างก็ครอบครัวทุกข์ยากก็เลยลงมาหาเงินอยู่ไทยอะ
ม อืม คันว่าคันว่าบ่ไปกะ มันกะคันว่าสิอยู่บ่อนเก่ามันก็
ก็ จำเป็น
บ่มีหยังดีขึ้นเนาะ
ก็ แม่นก็ดิ้นรนไปข้างหน้าแล้วเผื่อมันสิดีขึ้นกว่าเก่า
อืม โอ้เดี๋ยวนี้ คือปัจจุบันอ้ายก็อยู่ประเทศไทยเด้อเนาะ
แม่นแม่น
ทำงานยังไงขออนุญาตถามได้อยู่บ่
ได้ ได้บ่เป็นหยัง
<laughs> อ่า
เฮ็ดงานเป็นรอปภ
โอ้เป็นรปภพี่น้องเลยเนาะหรือว่า ผู้รักษาความปลอดภัย security เนาะ อ่า
แม่นสิ
อ่าห้องบนม่วนพี่น้องเลยกะ security เพิ่นเอิ้นคู่มือนี่เนาะคือห้องคำห้องให้เกียรติกัน
โดย
อ่า
โดย
อืมเป็นอะไรกับการเงินการงานก็ดีขึ้นอยู่บ่บัดนี้
ก็ ดีอยู่ก็ดีอยู่จ้ะ
อืมดีขึ้น
ดีอยู่
โอ้ คือบัตรอันอยู่ อยู่บ้านเฮานี่บ้านอ้ายอยู่ทางใดบ้านอ้ายนี่ อยู่ประเทศลาวเฮานี่
บ้านบ่อ๋อทั้งบ้านพ่ออยู่เมืองอาสะบันทองนั่นแหละทางดงเห็น
โอ้เมืองอาจสะพานทองเด้อพี่น้องกะเดี๋ยวตุชิตสิสมเทียบให้ก็บ่ไกลบันไดจากบ้านน้องไอเดียดอกบ่ไกลพี่น้องเอ้ยใกล้ๆกันเนาะ ใกล้กันกับอ่าบ้านตุชิตนำก็สิประมาณ หกสิบบ่หกสิบบ่หรือห้าสิบกิโล
ประมาณนั้นแหละประ ประมาณนั้นแหละ
อืม พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเบิ่งสิถามอย่างต่อบัดนี้ขึ้นออกได้ก็ดีใจเนาะได้คุยกันครั้งแรก <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย อ่า เบิ่งเบิ่ง กาโทรมาหาน้องไอเดียดุอยู่บ่
อ่าบ่บ่ได้ค่อยโทรเพราะว่าโทรศัพท์น้องไอเดียยังบ่มี
อื
บ่ทันได้อีกอย่างก็บ่ทันได้อยากซื้อให้โทรศัพท์อีกอย่างก็ยังน้อยอยู่ย้านเรียนหนังสือบ่ได้น่ะติดเกมจังซี้
ม อืมมีมีแผนว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้ลูกอยู่บ่
เอ่อมีอยู่เดี๋ยวใหญ่จักจักหน่อยก่อนว่าสิซื้อให้ย้านมันติดเกมจังซี้
อืม อ่าย่านเพิ่น
ติดเกมเด็กน้อย
อืมย่านเพิ่นอันมีโทรศัพท์แหละแม่นได้พี่น้องเนาะ บางคนนี่
ย้าน
บางคนนี่ดีๆอยู่แต่ว่าบัดได้โทรศัพท์บ่หรือว่าติดโทรทัศน์นี่สิแบบหนึ่งได้พี่น้องมันสิแบบบางคนก็เด็กน้อยจากล่าเริงนี่ก็สิหงุดหงิดเนาะจากล่าเริงนี่ก็
แม่น
อ่ามันสิเปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวให้ใหญ่จักหน่อยซื้อให้ เข้าโรงเรียนจัก
อืม
ป. ห้า ก่อนจั่งจั่งสิซื้อให้ประมาณ ป. ห้า
โอ้เอาเอาเห็นดีนำเนาะเห็นดีนำพวกน้องไอเดียกันยังน้อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า กา อ่าสิถามอย่างอีกก็พี่น้องอ่ะถามขอถามอีกเนาะ <laughs> อ่าได้ลมกันแล้วก็อยากลมยาวเนี่ยได้พี่น้องเอ้ยอ่าอันคือแต่ไปอยู่ไทยนี่กะทางง่ายมีครอบครัวใหม่หรือบ่
บ่บ่มีเด้ยังอยู่ไปสิแหละอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ
อืมอ่ายังบ่
ยัง บ่ยังอ่าให้ลูกใหญ่ก่อนพุ่นแหละ
อืมโอ้ยเนาะจะเป็นอันน่ะสู้ๆเนาะอ่าคือเหตุเหตุผลที่ตอนตอนที่จากน้องไอเดียไปนี่มันเป็นย้อนหยังไง
ให้ลูกใหญ่ เอ่อในใจก็บ่อยากจากลงมาไทยแล้วผมว่าคิดฮอดลูกหั้นแหละแต่ก็มันจำเป็นน่ะแล้วอยู่บ้านก็บ่มีเงินมีคำนั่นแหละ
อืม
บ่มีเวียกงานหยังเฮ็ดแหละอยู่บ้านก็เลยลงมาไทยนั่น
แล้วก็หลักๆกับบ่เข้าใจกับอ่าแม่น้องไอเดียนี่แหละเนาะ
แม่นอีกอย่างเขาก็เอ่อเขาก็อีกอย่างก็เลิกกันไปแล้วเนาะหย่ากันไปแล้ว
อืมคือเลิกขาดกันแล้วบ่
แม่นแม่น
อืมแต่ว่ากับลูกนี่เฮาก็บ่ขาดได้เนาะลูกเนาะ
บ่บ่ตัดบ่ได้ดอกลูก
อืมแสดงว่าก็มีแผนยังสิกลับกลับมาหาลูกสาวอยู่เลยเนาะ
อ่ากลับจั่งใดก็กลับเพราะว่าจั่งใดลูกอะต้องไปเยี่ยมอยู่แล้ว
อ่าดีดี
ถึงสิเอาเมียใหม่ไปก็จั่งใดก็ไปเยี่ยมลูกบ่ถิ้มลูกคือเก่าล่ะ
อ่าคันว่าในใดกะมีแต่เฮามาเยี่ยมแล้วก็มีเงินมีคำก็ยื่นให้ลูกเนาะว่าซั่นซะเนาะเฮาผู้เป็นพ่อก็ได้
แม่น
อ่า
แม่นแม่น
คืออันคือว่าเพิ่นนี่มีเชื้อสายเป็นคนไทยบ่ทางน้องไอเดียนี่
เอ่อแม่นแม่นทั้งแม่เป็นคนไทยอยู่อุบล
อื
อยู่จังหวัดอุบล
ม ทางเจ้านี่มีมีบัตรเป็นคนไทยอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เอ่อบ่บ่มีเพราะว่าข้อยไปใหญ่อยู่อยู่ลาวเลยน่ะเพราะว่าพ่อพาไปอยู่อยู่ลาวเลยได้สัญชาติลาวน่ะ
อืม โอ้ยันว่ายังยังได้สัญชาติไทยเพราะที่ว่าหันให้ลูกชาวไปเป็นสัญชาติไทยนำเนาะ
เอ่อ แม่ <laughs> แม่ได้แม่บ่แจ้งเกิดให้
อืม
ก็เลยไปอยู่ลาว
เนาะมันก็จะ
ไปอยู่นำพ่อ
ยันแบบตะกี้สมัยตะกี้ก็สิยุ่งยากแน่เนาะ
แม่นแม่น
มันก็แต่ดนเลยได้เนาะอ่าอายุอ้ายจักปีแหละ
โอ้ยอายุเราก็สามสิบสามเด้
อืมเนาะก็ใหญ่กว่าเนาะก็ข่อยก็หากะยี่สิบเก้าปีเนาะอ่าพร้อมรุ่นซ้ำกับเบาเก้า <laughs> ก็นั่งล้มกันเนาะนั่งเว้าขวัญเจ้าและก็บอกก้าวเว้นนี่เออ
เจ้า
เพราะว่าได้ยินข่าวน้องไอเดียว่าพ่อโทรมาหลุดก็เลยล้มเรื่องอัน เรื่องเจ้าว่าทางบอกก้าวเพิ่นก็เว้าหลายอย่างอยู่ ก็เห็นใจอยู่พี่น้องเนาะทางพ่อน้องไอเดียนี่เพิ่นก็ บ่ได้อยากจากน้องไปแต่ว่ามัน จำเป็นเนาะบางเรื่องก็เว้าก็บ่อยากเว้าเนาะบางเรื่องก็เนาะมีแต่ว่าจำเป็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่า
โดย
บัดนี้ก็คันว่าคิดฮอดลูกแหละ ค่อยไปหาแหละว่างตอนใดเลยสิให้โทรล้มกับน้องไอเดียเด้อบัดนี้เด้อ
ได้ได้ได้ดีเลย
อ่าเห็นดีบ่เห็นดีบ่
ไอ้อยากสู้หา
ฮะ
ไอ้อยากสู้หามันเด้อ
อ่า
มันบ่มีเด้อ
มีแต่โทรหาน้องเนาะคันว่าคิดฮอดก็ได้เพราะว่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแนวนี้เนาะ
โดยโดย
อ่าภาษาลาวเฮานั่น พ่อลูกแต่คุมือนี่ตู้ชิดก็ยังบางเทื่อพ่อกับแม่ก็เอิ้นเอิ้นมังเอิ้นมันหรือว่าขอโทษพี่น้องว่าคำว่าหยาบก็มึงกูเนาะแบบบ้านเฮาเนาะมึงภาคอีสานนี่ก็อาจจะมีเนาะ
แม่นมีมีคือกัน
อ่า <laughs> เพราะว่ายันพี่น้องบางคนน่ะฟังก็สิแบบว่า ว่าพ่อน้องไอเดียคือคือว่าบ่ม่วนบ่แม่นเด้อพี่น้องคือความหมายภาษาลาวหรือว่าทางภาคอีสานเฮานี่ มันลูกลูกว่ามันหรือว่า อ่า หรือว่า โอ้มีไผมาเอิ้นเนาะพี่น้องเอ้ย มีหยังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะอ่า <laughs> มีเอื้อยเพิ่นมาเคาะถามเรื่องเวียกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ขัดจังหวะโอ้ยลมกำลังม่วน ก็คือความหมายอัน ทางลาวเฮาก็เป็นบางแบบว่ามันก็ลื่นเคยเนาะเนาะพอน้องไอเดียเนาะ
เจ้าเจ้า
อ่าก็อยากเว้าแบบว่าบางเทื่อก็พ่อแม่เอิ้นเอิ้นลูกนี่ก็มึงก็มีได้เป็นแต่ว่าความฮักก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพังแล้ว
โดยโดย
บางครอบครัวก็อาจสิพังบ่ม่วนแต่ก็ย่านนั้น เอฟ ซี ว่าพ่อน้องไอเดียคือเอิ้นน้องไอเดียว่ามันหั่นนะพี่น้อง อ่า อ่า เอาเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องโทรให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดครั้งแรกบ่นี่บ่ได้เคยมีไผโทรลมนำบ่
เอ่อบ่บ่มีเด้
อืม
มีแต่ช่องเจ้าเดียวโตครั้งแรกเลยล่ะ
อืมพี่น้องเอ้ย อ่า รอพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อน้องไอเดียนี่น้องไอเดียอาจสิได้แนวพ่อนี่แหละ อ่าเพิ่นโทรเพิ่นว่าในนี่ได้เบิ่งแล้วบ่คลิปนะ
อ่าเบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
อ่าเพิ่นว่าอันปากเล่าคือกับอันขี้ชบเล่าคือกันกับขี้ชบเฮาเพิ่นว่าพี่น้องขี้ชบก็คือริมฝีปากนี่แหละเนาะ
แม่น
อ่าเดี๋ยวพี่น้องสิพังบ่ฮู้เรื่องบางคนบ่แม่นอันชบอันบ่แม่นชบอ่าขอโทษได้พี่น้องบ่แม่นชบคนเนาะชบอันริมฝีปากนี่เนาะ
อืมแม่น
อ่ากินข้าวกินน้ำหรือบ่มื้อนี้ตอนแลงนี่
ก็ยังเราก็เลิกงานมา
อืมหากก็เลิกงาน
ว่า เองก็เข้าเอง
อาบน้ำอาบในหรือบ่
อยู่ผู้เดียวจั่งซี้ล่ะยังยังบ่ได้อาบ
โอ้ของวัดร่วมกันกับเพิ่นแต่เว้นผู้พี่น้องว่าอ่ามื้อแลงนี่ว่างล้มน้ำกันได้อยู่บ่วะอ่าเนาะพอดีทักไปตอนแลงเพิ่นก็โทรเพิ่นเนาะพ่อน้องไอเดียก็โทรกลับมากี้นี่พี่น้องเอ้ยอ่าพอดีอาบน้ำแล้วเนาะก็ได้ลมให้พี่น้องฟังน้ำกันเนาะจากจากปากอ่าพ่อน้องไอเดียเนาะกาคือความหมายเพิ่นก็บ่ได้อยากจากอ่าน้องไอเดียไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันจำเป็นเคยกะอ่าเสียใจแห้งอยู่บ่จากจากลูกไปนี่คือคิดฮอดแห้งบ่
ก็คิดฮอดนั่นแหละคิดฮอดสุดสุดเลยนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าบ่มีผู้ใดดอกสิจากลูกจากเมียไป
อืมอันต่อ
ก็เฮ็ดเมียอยากเมียอยากเลิกอยากปะก็จำเป็นนะจั่ง
อื ม อันเจ้าเจ้าบ่หรือว่าเมียอันอยากปะที่บ่เข้าใจกันนะ
เอ่อ ทั้งทั้งเมียนั่นแหละเมียฉีกไปน้ำตาลไปหยัง
อื
แล้วก็ไปสู่ขอแล้วเลิกไปเลย
ม อ่า <laughs> เสียใจนำเด้อเด้อเนาะ <laughs> เสียใจนำเนาะสู้ๆสู้ๆหาใหม่ <laughs> แต่ว่าลูกนี่เนาะแต่ว่าลูกนี่หาบ่หาใหม่ได้ลูกผู้นี้
โดยโดย บ่บ่หาบ่ได้แล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ย
ถิ้มลูกถิ้มบ่ได้หาใหม่ก็ได้
เนาะ อ่ากัน
แม่น
อยากอ่าฮู้จักว่านะซะเนาะพี่น้องเนาะกับพ่อเพิ่นเพราะว่าว่าง่ายๆก็อยากให้พ่อกับลูกเพิ่นก็ให้อยากอนาคตก็อยากให้ได้อยู่นำกันเนาะเพราะว่าเด็กน้อยก็เกิดมาหลายๆคนในโลกนี่ก็สำคัญคันว่ามีหรือบ่มีก็สำคัญแม่นพ่อกับแม่เด้อพ่อกับแม่ก็คือคือ
แม่นจ้ะต้องสำคัญ
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเงินคำก็ซื้อบ่ได้เนาะเทียบบ่ได้
แม่นแม่น
อ่า
เปรียบบ่ได้หาได้แต่ลูกนี่หาบ่ได้แหล้ว
อืมเพิ่นเพิ่นจื้อความเลยบ่จากกันกับเพิ่นน่ะ
อ๋อจื้อแล้ว
อื
มันก็ใหญ่แล้ว
ม อืมเพิ่นก็ใหญ่เลยเนาะหากอันที่แต่ยังบ่ได้แต่ยังบ่ได้จากกับเพิ่นนั่นเพิ่นก็ติดพ่อเฒ่าเพิ่นคือแนวนี้บ่
เออแม่นเจ้าแม่นละติดกับพ่อเฒ่าแบบนี้นะ
อืม
เพราะว่ามันเพราะว่าลูกข่อยมันอันนี้อยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแต่น้อย
อืม
ติดแม่เฒ่า
ใครอยู่เนาะก็ยังใครแบบว่าเพิ่นติดกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแหละ อ่ามีปัญหากับเพราะว่าได้อยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ
เจ้าเจ้า
ติดแพงพ่อเฒ่าชวนคือช่วงอัน สิพาพ่อเฒ่าไปผ่าตัดตากะ ข่อยว่ามาบ่มาอยู่น้ำข่อยมามานอนน้ำข่อยข่อยสิเอาเป็นลูกนะ คิดแท้ชีวิตว่าอยากมาอยากมา คิดอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นห่วงพ่อเฒ่าเพิ่นว่า <laughs> อ่า เราเป็นคนฉลาดน้องน้องไอเดียเนาะลูกสาวเจ้านี่เราเป็นคนฉลาดหลาย
สลาด ยอมรับว่าสลาดลูกข้อยนะ
อ่า
กล้าเว้ากล้าหยัง
แม่นกล้าเว้าอะไรกะ คันลมกับกับน้องไอเดียนั่น ความความคิดของน้องไอเดียนั่นเราบ่ได้คิดเลยได้ว่า แบบว่า มีกล้องมีหยังเลยกะหลายคนเบิ่งน่ะเราบ่ได้คิดแบบเราเป็นธรรมชาติเราฉลาดเราเก่ง อ่า
แม่น
สอนให้เราก็จื้อเราจื้อไว้อีกเนาะ
จื่อไว
อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะนะก็ดีใจได้ลมกับพ่อน้องไอเดียมื้อนี้ อ่าคือว่ายังบ่ได้กินข้าวเนาะ
ยังยังเจ้า
อ่า <laughs> มีแต่ชีให้เจ้าไปหากินข้าวกินน้ำเนาะร่วมกันพอและมื้อนี้ซ้ำนี้เดี๋ยววันแล้วจังล่มใหม่เนาะ
โดยโดย
อ่า
โดย
ให้กำลังใจเด้อก็ขอให้สู้ๆเนาะหาเงินหาคำก็ได้หลายๆเด้อ
โดย
อ่า
ก็เฮ็ด อวยพรให้คือกันขอให้เฮ็ด YouTube ขอให้ได้หลายๆวิวคือกัน
อ่าโดยโดยขอบใจขอบใจหลายๆอ่า
เจ้า
แล้วก็สำคัญก็อย่ามีแต่ว่า นั่นใดก็อย่าอย่าลืมน้องไอเดียเด้อเนาะ อ่า
โดยโดยบ่บ่ลืมดอกลูกเจ้าของบ่ลืมดอก
อ่าคำว่า อนาคตคัน อ่าตั้งรักตั้งหยังได้กะ กะมาหาน้องไอเดียเนาะเพราะว่าอยากให้อยู่น้ำกัน อ่า
โดยโดย
เพราะว่าข่อยก็คุยแล้วกับบอกเก้าบ่คือว่ากับมัน กับพ่อเฒ่าก็คือเพิ่นว่า คันว่าทางลูกเคยนี่อยากกลับมาอยู่น้ำมัน น้ำลูกชาวนี่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเด้เพิ่นว่าอ่า ทางบอกเก้าทางหยังก็ล่มอยู่ อ่าเนาะแต่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องอนาคตเนาะ
เจ้า
<laughs> อ่า
เจ้า
เอาสบายดีเด้อสู้ๆเดี๋ยวว่างแหละ
อ่าโดยโดย
ไปหาน้องไอเดียแหละสิ
ขอบใจ
ให้โทรหาน้องไอเดียเด้อ
อ่าโดยโดยโดย
อ่าโดยโดย
มื้ออื่นเจ้าไปบ่มื้อ
มื้ออื่นไปไปมื้ออื่นมื้ออื่นนี่สิไปมอบเงินให้เพิ่นมีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้เพิ่นพันบาทมื้ออื่น
โด อ่าขอบขอบใจทั้งผู้ใหญ่ใจดีนะคือ
อ่าอ่าอ่าเพิ่นกะอยู่ต่างประเทศพู้นแหละ
ขอบ
อ่า
มาช่วยเหลือลูกสาวข้อยนั่นแหละผู้ที่มาสงสารลูกต้นลูกสาวข้อยนั่นแหละ
อ่าอ้าขอบใจก็ได้อ้าวขอบใจแน่ขอบใจแต่ละคนแน่
สบายดีเด้ออ่าขอบใจเด้อทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีทางที่มาซอยอ่าลูกสาวลูกตนลูกสาวอ่าอ่าข้อยก็ขอบใจเบิดทุกๆคนเด้อสาธุ
อ่า <laughs> อ่าโดยสบายดีเด้อ
เจ้า จ้าจ้าสบายดี
อ่าโดยโดยโดย พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นอะไรพี่น้องคือชิดนี่ก็ดีใจเด้ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกะกะมันก็มีหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ ตุชิดว่าละเพราะว่าคนเฮามันก็มีเหตุผลเนาะพังอ่าพอน้องไอเดียเว้านี่เพิ่นกาหักแพงลูกอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่ามันจำเป็นเพิ่นว่านะคันสิอยู่กะบ่มีเงินบ่มีคำทุกข์ยากเนาะเข้าใจอยู่เรื่องตัวนี้อ่าแล้วก็คือสิคิดว่าอีกอย่างก็พอเฒ่าไม่เฒ่าก็เลี้ยงเนาะกันเรื่องนี้ก็บ่เข้าใจคือกันตุชิดกับบ่อันนั้นหลายแต่ว่าแนวใดก็อย่าเนาะอดีตแต่ว่าปัจจุบันนี่ก็คือน้องไอเดียก็คือข่อยก็ติดต่อหาพ่อเพิ่นได้แล้วก็อยากให้เพิ่นล้มกับลูกเพิ่นอยากให้น้องไอเดียมีความหักเติมเต็มความหักเนาะอยากให้น้องไอเดียฮู้ว่าน้องไอเดียนี่ก็ยังมีพ่อแล้วก็เพิ่นก็ยังหักน้องไอเดียเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นดีเนาะอันนี้ลมจากหลังไม้เนาะตุชิดกับบ่ได้ย่องเอาเนาะแล้วก็บ่ได้ตัวอีกเพราะว่าบ่าวเก้าบ่าวเก้าแล้วก็ทั้งพ่อเฒ่าเพิ่นเองพ่อเฒ่าน้องไอเดียเลยเนาะเพราะเพิ่นน่ะเป็นลูกเขยเนาะทุกคนนี่ก็ว่าว่าเพิ่นบอกเพิ่นน่ะดีหลายผู้นี้นะเนาะลูกเขยเพิ่นนี่กับอ่าบ่าวเก้านะเว้านะคิดฮอดถ้าสมมุติว่าเพิ่นจะกลับมาอยู่น้ำน้องไอเดียเพิ่นก็พร้อมสิให้มาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะก็ดีใจเนาะทุกคนเนาะก็ภาวนาช่วยกันเนาะว่าสมมุติว่าเพิ่นมีครอบครัวใหม่เนาะสมมุติว่าเพิ่นมีครอบครัวใหม่ก็ก็สิภาวนาต่อว่าอยากให้อ่าแม่ใหม่เพิ่นนี่ก็หักหักน้องไอเดียเนาะทุกคนเอ้ยหักกันยังชีอีกโดนดอกเพราะว่าเพิ่นว่าว่าถ้าลูกใหญ่แล้วก็โทรศัพท์เพิ่นก็สิซื้อให้ลูกอยู่แต่ว่ายังบ่ถึงเวลาเนาะพี่น้องก็อาจจะแม่นอยู่เนาะเพราะว่าน้องไอเดียนี่ยังน้อยคันว่าลิ้นโทรศัพท์นี่ก็มันบางเทื่อน้องสิเสียคนเสียหยังไปเนาะลิ้นหลายก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์นี่ก็ได้สิลิ้นเกมเบิ่งการ์ตูนมีหยังเนาะหลายๆอย่าง อ่าล่อตาล่อใจพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แรงๆกับตุชิตก็สิได้อำลาพาจากแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยก็พาได้ลมกับพ่อน้องไอเดียเนาะก็รู้สึกว่าเพิ่นก็ฮักก็แพงน้องไอเดียเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดประการใดตุชิตก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อโดยเนาะขอโมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจตุชิตมาโดยตลอดพี่น้องเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้ตู้ชิดแล้วก็เบิ่งแต่ต้นจนจบ เอฟ ซี อ่าแต่เริ่มต้นแล้วก็จนถึงปัจจุบันพี่น้องเนาะตู้ชิดก็พยายามอ่านเบิดเลยข้อความนะอ่านคอมเมนต์นะแล้วก็ตอบพี่น้องเนาะแต่ถึงว่าสิช้าแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าบางเทื่อก็ไลน์เนาะก็ดีใจเห็นคอมเมนต์ไลน์แฮ่งดีใจแฮ่งอยากตอบพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอบตอบบางมื้อรถตอบอยู่บางเทื่อก็รับนำเลยก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่แต่สิบ่มองข้ามแต่ละคอมเมนต์แต่ละคำแนะนำนี่อ่านเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสุดท้ายนี้ตุชิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี